มาติดตามข้าวเกรียบกั้งแม่อ่านข่าวนี้จะไหวไหมเนี่ยเพราะกั้งนี้รสชาติอร่อยเหลือเกินทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลยทีเดียวนะครับนะฮะก็อาจารย์แวดเคยลิ้มลองที่อเมริกาด้วยเหมือนกันครับที่กาเวสตันโอ้อร่อยสุดยอดเลยทีเดียวนะครับกั้งตัวเล็กกินภาษาใต้ก็เรียกว่าเป็นโคมๆเลยทีเดียวนะครับกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มเขาให้กินไปตามสบายเลยทีเดียวนะครับรสชาติอร่อยมากพอมากินในส่วนของนะครับกั้งที่จังหวัดสตูลนะครับก็เป็นอะไรที่ รสชาติก็อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับแหมพูดยากเหมือนกันไม่ใช่นัก เขาเรียกอะไรนะฮะ ไม่ใช่นักกินอาหารทะเลไม่ใช่นักชิมอาหารทะเลอย่างนี้ดีกว่านะครับแต่ว่าก็พอที่จะรู้ถึงแบบนะฮะเขาเรียกรสชาติความอร่อยได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับมาติดตามข้าวเกรียบกั้งกันครับปั้นจากหัวกั้งชายแดนสตูลสู่ของกินเล่นสร้างรายได้แล้วก็ยกระดับอาหารพื้นถิ่นด้วยพลังแม่บ้านครับ ขออนุญาตนำทุกท่านไปที่ตำบลปูยูอำเภอเมืองจังหวัดสตูลครับซึ่งทางกองวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสัตว์น้ำกรมประมงได้ทำการเดินหน้าเพิ่มมูลค่าลดของเหลือทิ้ง ผ่านการถ่ายทอดหลักสูตรข้าวเกรียบกั้งให้แก่กลุ่มแม่บ้านชุมชนบ้านนาหมู่ 2 ตำบลปูยูซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนที่อุดมสมบูรณ์ด้วยกั้งทะเล สร้างทางเลือกใหม่ในการแปรรูปอาหารทะเลพร้อมเปิดตลาดขนมขบเคี้ยวแนวสุขภาพจากวัตถุดิบท้องถิ่นแท้ 100% นะครับเนี่ยครับแม่ท่านผู้ชมครับกั้งสดๆนะฮะ นางชวีวันบินมูฮัมหมัดอายุ 43 ปีประธานกลุ่มประมงพื้นบ้านและแปรรูปอาหารทะเลบ้านตันหยงกาโบยก็ได้เปิดเผยครับว่าที่ผ่านมาชาวบ้านเน้นขายกั้งสดแล้วก็กั้งแกะนะครับก็คือแกะเปลือกออกแล้ว แล้วก็มีน้ำพริกกั้งเล็กด้วยแต่ในวันนี้ชุมชนได้เรียนรู้วิธีใช้ชิ้นส่วนเหลือทิ้งจากกั้งเช่นเปลือกหัวแล้วก็ส่วนกระดองนะครับสามารถนำมาแปรรูปเป็นข้าวเกรียบกั้ง พร้อมทดลองสูตรด้วยตนเองซึ่งสามารถปั้นเป็นแท่งได้ถึง 20 แท่งต่อครั้งเลยทีเดียวจากเนื้อกั้ง 500 กรัมโดยมีขั้นตอนการผลิตที่ไม่ยุ่งยากแล้วก็ใช้วัตถุดิบที่หาง่ายในพื้นที่นะครับ ทางด้านนายวิสรุตสิริพรกิตินักวิชาการผลิตภัณฑ์อาหารชำนาญการกรมประมงก็ได้ระบุว่าโครงการนี้เป็นหนึ่งในแนวคิด Zero Waste หรือใช้ประโยชน์จากวัตถุดิบให้ครบถ้วนที่สุดนะครับทิ้งเป็นศูนย์นะฮะก็อย่าทิ้งเป็นศูนย์โดยเฉพาะเปลือกกั้งที่สามารถนำไปสกัดเป็นแคลเซียมหรือไคโตซานเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจพร้อมทั้งลดปริมาณขยะอินทรีย์ในทะเลนะครับ ในขณะที่นางสาวเพ็ญศรีเมืองเยาครับหัวหน้ากลุ่มพัฒนาและส่งเสริมอาชีพการประมงสำนักงานประมงจังหวัดสตูลก็ได้เปิดเผยครับว่า กลุ่มแม่บ้านบ้านนานี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นองค์กรประมงท้องถิ่นอย่างถูกต้อง แล้วก็มีความแข็งแรงในการรวมกลุ่ม ด้วยการสนับสนุนจากภาครัฐ ทางสำนักงานจึงได้เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงนับตั้งแต่การฝึกทำข้าวเกรียบ การจัดการวัตถุดิบนะครับ การจัดการวัตถุดิบครับท่านผู้ชมจวบไปจนถึงขั้นตอนบรรจุภัณฑ์เพื่อสร้างความหลากหลายแล้วก็ยกระดับสินค้าประมงในท้องถิ่นนะครับ และท่านผู้ชมครับต้องแอบกลืนน้ำลายนะครับแหมสุดยอดจริงๆกั้งเนี่ย รสชาติอร่อยนะครับสำหรับเปลือกกั้ง จากการแกะกั้งขายในแต่ละสัปดาห์ก็พบว่า มีเหลือเฉลี่ยถึง15กิโลกรัมนะครับซึ่งในส่วนนี้ กำลังได้รับความสนใจจากบริษัทประชารัฐรักสามัคคีสตูล โดยนายพนกฤษจินดากุลเวชประธานบริษัทก็ได้ระบุว่าข้าวเกรียบกั้งเป็นสินค้าแปลกใหม่ที่มีศักยภาพสูงแหมน่ากินน่ากิน ก็จะนำเข้าสู่กระบวนการส่งเสริมการตลาด ทั้งในระดับจังหวัดและระดับประเทศอิจฉาจริงนะครับผ่านเครือข่ายตลาดประชารัฐทั่วไทยเราก็จะเปิดพื้นที่ให้ชาวบ้านนั้นได้นำผลิตภัณฑ์ไปขายในงานแสดงสินค้าและออกบูธต่างๆนะทำชิ้นพอดีคำเลยนะครับ ซึ่งนายอิรฟานยาดำผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2บ้านนาก็ยัง เน้นอีกด้วยนะครับว่าการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารพื้นถิ่นอย่างยั่งยืนไม่เพียงแต่ช่วยสร้างอาชีพเสริมให้ครัวเรือนในชุมชนแต่ยังช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของตำบลปูยูให้เป็นแหล่งผลิตสินค้าทะเลแปรรูปคุณภาพนะครับที่ไม่เพียงแต่อร่อยแต่ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย ผลิตภัณฑ์ข้าวเกรียบกั้งนะครับผลิตภัณฑ์ข้าวเกรียบกั้งจากตำบลปูยูจึงไม่ใช่แค่ของกินเล่นธรรมดาแต่เป็นผลผลิตจากภูมิปัญญาทุนธรรมชาติและพลังของการรวมกลุ่มที่พร้อมจะพัฒนาไปสู่สินค้าระดับประเทศและนานาชาติในอนาคตกันเลยทีเดียวนะครับแหมไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวนะครับสตูลนี่มีของดีอยู่เยอะเลยมีกั้งตัวใหญ่ๆนะท่านผู้ชมนี่เนื้อเยอะนะเนี่ย นะครับแล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะสามารถที่จะมาทำเป็น zero waste ก็คือไม่ให้เหลือเป็นของเสียทิ้งเลยนะครับนำมาใช้นะครับเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับนี่ข้าวเกรียบก็นะครับหลังจากที่นำมานึ่งไหมเนี่ยนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยนะฮะหั่นเป็นชิ้นๆนำมาทอดโอ้โหสุดยอดมากเลยทีเดียวนะฮะเนี่ยนะฮะโอ้มีเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยครับหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับทอดปั๊บก็จะใช้ได้เลยทีเดียวนะท่านผู้ชมแม่ชื่นชมชื่นชมชื่นชม สีสันของเราในวันนี้นะครับแม่นะครับคิดถึงกั้งไหมฮะท่านผู้ชมนะครับนะไม่ว่าจะเป็นกินสดๆนะครับกินสดๆในที่นี้คือหมายถึงว่ากินจากที่เขาปรุงมาแล้วเนี่ยนะฮะหรือว่าผ่านการแปรรูปทำเป็นข้าวเกรียบก็น่าสนใจทั้งสิ้นทีเดียวนะครับ